นะเป็นของ6ล้อโข่งก็เบอร์50ติดรถเขามาเลย
ดีครับ
นี่ครับ
สะดุดตากับเทอร์โบ
ครับ
<laughs> ขอดูหน่อย
อ๋อครับพี่
อืม
ว้าว
ผู้สังกัดนี่ครับ
ครับเนี่ย เฮ้ย
8 SpeedSyndrome
เฮ้ยเซเลบว่ะ
ว่าไงครับว่าไง
รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อไบร์ทนะครับ
อ่าอยู่สังกัดทีมอะไรครับเนี่ย
อยู่สังกัดนี่ครับ
เฮ้ย
8 SpeedSyndrome
แม่คุ้นๆนะเนี่ย
ก็ข้างหลังเป็น 8PM
อ๋อ โอ้คันนี้นี่เล่าประวัติความเป็นมาหน่อยได้ไหมครับ
ประวัติเหรอประวัติอันนี้เป็นรถที่บ้านครับ
อืม
จริงๆเริ่มโปรเจกต์นี้ก็เพราะว่า มันมีที่มาที่ไป
เฮ้ยโอ้โหเรายังให้เห็นไม่ได้อย่างนี้
เอ้ย
อ่าที่มาที่ไปยังไงบ้างครับคุณไบร์ท
ก็คือจริงๆมีอีกคันหนึ่งแต่ว่าคันเก่ามิดไปแล้ว
โอ้โห
ก็เลยอยากมันยังไม่จุใจเลยกับรถเทอร์โบอะไรเงี้ยครับ ก็เลยสานฝันต่อมาเก็บเกี่ยวกับคันนี้หน่อย คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีสเต็ป NA ทั่วไป
อ๋อ
ยังไม่ได้เซ็ตโบเลย
อ๋อเรายังไม่เห็นนะครับตรงนั้นเป็นใจความสำคัญในคุณไบร์ทลองเล่าไอ้นี่หน่อยครับความประทับใจแล้วก็เรื่องราวของคันนี้อยู่อันนี้อยู่มีเรื่องราวกับคุณไบร์ทมานานเลยเนี่ยครับได้ข่าว
ยังใช่ใช่ แล้วก็ คันนี้เดี๋ยวสักครู่นะ
แหมเซเลบจริง
แม่ยิงซะด้วยนะ
ๆใครโทรมาเนี่ย
นี่ครับ
เฮ้ย อันนี้ใครครับเนี่ย
นี่ดูนะดู
โอ้โห
โอ้โหยังไม่ออกเลยพี่
โอ้โห ตายแล้ว
นี่พี่ดูไปอยู่ไหน
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ดูเอาคันไหนมาดูด้วย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่เฉย
ฮะ ใช่ใช่จริงเฮดเดิมอยู่ตรงนี้แหละ แปลงเฉยๆนี่ออกกล้องอยู่รู้ป่ะเนี่ย
กำลังถ่ายรายการเลยเนี่ย
จะออกแล้วออกแล้วใช่ไหม
15 นาทีนะ
เออเออเออรถกูแรง
โอเคพี่ เสียบบจริง
แหมคนเมื่อกี้หน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ย
คุณนี่เบี้ยวพวกเราหลายรอบแล้วเนี่ย
โอ
บอกจะมาจะขึ้นเล็กแค่นี้แล้วทิ้งพวกผมเนี่ยมากัน2
้
คนบอกจะมาไม่มา
แหม
คิดดู
เนี่ยขนาดวัยรุ่นยุทธยาครับวัยรุ่นโลกระสาบไม่มาเนี่ย โอ้
เออเนี่ยคิดดูวิ่งจากอยุธยามาโห
มาต่อประวัติความเป็นมาคันนี้ดีกว่าครับ
อันนี้เป็นรถที่บ้าน นะครับก็เอามาทำ ขับสนุก
สมัยก่อนนี่ตั้งแต่เราเล่นรถใหม่ๆนะปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ย
ไอ้คันนี้มีตำนานอยู่วิ่งกันตั้งแต่20 วาล์ว 1NZ ของอาจารย์โก้ 8PM นะ
โอ้
วิ่งกันตลอด แต่ตรงนี้วิ่งกับใครไม่ได้แล้วเพราะว่า จูนยังไม่จูนนะแช่ไม่ได้
อ๋อ
มีอะไรจะถามผมอีกไหม
ครับ แล้วก็รถคันนี้ทำอะไรมาบ้างครับ
รถคันนี้เหรอเอาภายนอกก่อนไหม
เอาเลยไล่ไล่ทีละอย่างเลยครับ
ภายนอกก็ เป็นแรปสติกเกอร์ครับ
อ๋อ
เนี่ยดู
มองผ่านๆเหมือนทำสีเลยนะครับเนี่ย
ใช่
แรปเนียนมากเลยไม่ทราบว่าแรปที่ไหนมาครับ
แรปที่ตัวเองเนี่ยนะครับทำเอง
เฮ้ย
ใช่ใช่คันนี้ทำเอง
ให้ตายเถอะแล้วถ้าเกิด
ไม่รับ
โอ
ไม่รั้บ
อ่า
เพราะคันนี้ก็3 คืนแล้วไม่ได้นอนเมื่อประมาณ 4-5ปีที่แล้ว
มาต่ออย่างอื่นเลยดีกว่าครับไปข้ามเลยข้ามเลยต่ออย่างอื่นดีกว่าครับ
ก็ ลิ้นก็เป็นลิ้น GT กับกันชนเดิม เอ้ยเห็นอินเตอร์หลอกพี่
อ๋อโอ้อินเตอร์หลอกแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็ เนี่ยภายนอกก็ประมาณนี้ครับก็มีล้อสามก้านจีนชุดหนึ่ง
เฮ้ย แต่คืออันนี้ขอความรู้หน่อยได้ไหมไปฝั่งนู้นเนี่ยมันมืดมันมืด
ครับ
อันนี้รบกวนขอความรู้หน่อยครับผมที่ผมเคยได้ยินมาอันนี้มันไม่ใช่ลายสามก้านนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า
ใช่ใช่คืออันนี้เขาเรียกว่าหกก้าน
ไหนมันเป็นหกก้านไงครับ
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อ
หกก้านนะ
แล้วสามก้านจริงๆเป็นยังไงครับ
โอ้โหแหม
เฮ้ยไม่ได้เลย
โยนไปไม่ได้เลยเนี่ยปากก้านจะเป็นอย่างงี้
อ๋อถ้าแบบนี้ไหนไหนเขานับยังไงครับ
แหม เนี่ยสามก้าน
เอ้ยออกมาโชว์ด้วย อ๋อถ้าเมื่อกี้ก็จะเป็นหกก้าน
เออเนี่ยสามก้านของจริงครับ เมื่อกี้หกก้านนะ
ไหนแล้วภายนอกมีอะไรอีกบ้างครับ
นั่นแหละ ภายนอกก็ไม่มีอะไรเนี่ยเดิมหมดเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
มี water guard มีอะไรอันนี้เป็นให้น้ำอ่ะเหมือนแล้วเป็นอินเตอร์น้ำ
อ๋อ
เวลาหน้าฝนเพราะว่าอย่างรถแข่งเขาจะเป็นอินเตอร์น้ำใส่น้ำแข็ง
อ่า อ่าใช่ครับ
แต่ของเราเนี่ยเป็นอินเตอร์น้ำจากน้ำฝน
อ๋อ
เลี้ยงตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยเนี่ยลองดู
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน
เอ้ย
ตรงนี้เนี่ยน้ำจะลงตรงนี้หมด
อ๋อก็จะเป็นเรื่องการระบายความร้อน
มาเหมือนอินเตอร์น้ำ น้ำก็จะเด็นทิ้งลงใต้รถเลย
อ๋อ อันนี้ความรู้ใหม่ของผมเลยนะเนี่ย
ใช่ เป็นระบบเปิด
เฮ้ย
คันนี้เป็นระบบเปิด
อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวหรือเปล่าครับคุณไบร์ท
อันนี้เหรอเป็น <laughs> ปกติเข้าป่าบ่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
จะพกหม้อไว้
โอ้โห
อ่า
แหมหม้อใหญ่อะเนี่ย
<laughs>
เนี่ยแล้ว step ของเครื่องยนต์คันนี้ครับ
สเต็ปอันนี้เหรอก็ อันนี้เดิมเดิมหมดเลย เป็นเครื่องเดิม overhaul
อ๋อ
เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรที่มันควรจะเปลี่ยนครับแล้วก็เปลี่ยนจากประเก็นเป็นประเก็นเหล็ก
อ๋อ
ประเก็นเหล็กเกรด A กำลังหนักที่วัดได้อยู่ประมาณ175
อืมโหก็คือเป็นเครื่อง step เดิมๆเลยแค่ว่าไป overhaul มาใหม่
ใช่ใช่ครับ overhaul ใหม่ overhaul ใหม่
อ๋อแล้วอย่างนี้ก็สามารถเซ็ตเทอร์โบได้เลยเหรอ
เซตได้ครับแต่ว่า boost น้อยๆ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นขึ้นเทอร์โบมา
อ๋อตัวเทอร์โบนี่เป็นเทอร์โบอะไรครับเนี่ย
เป็นกาเลตครับ AR48 นะเป็นของ6ล้อโข่งก็เบอร์50ติดรถเขามาเลย
ก็ ไซส์ประมาณ06ประมาณนี้มา
น่าจะได้ครับประมาณพอๆกับ F55 อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ารู้สึกใบหลังมันจะใหญ่กว่า ก็จะติด boost ช้ากว่า
อ๋อแล้ว อย่างนี้ผมขอความรู้หน่อยครับถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆเครื่องเดิมอยากเซ็ตเทอร์โบเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบอะไรบ้างครับ
ครับ ก็หลักๆก็ อุปกรณ์ที่เราเห็นเลยก็ต้องมีเทอร์โบอินเตอร์
นะครับ
เนี่ยครับต้องมีเทอร์โบ แล้วก็มีอินเตอร์ แล้วก็พวกท่ออินเตอร์ ท่อยาง เข็มขัด เขา header ที่จะรวมมาเข้าโบ
อ่า
แล้วก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ท่อเข้านู่นเข้านี่ แต่ว่าที่สำคัญเลยก็ต้องมีหัวฉีด
อ่า
หัวฉีดต้องใหญ่ ความติ๊กต้องถึง
ครับ
แล้วก็พวก regulate แรงดันน้ำมันต้องอย่าให้มันตก
อ๋อแล้วงี้พวก blow off valve wastegate อะไรเงี้ยครับ
ก็จริงๆ ถ้า wastegate ใช้เป็นของเดิมติดเทอร์โบก็ได้ เป็นเกจกระป๋อง
อ๋อ
ก็พูดแต่ว่าก็ต้องมีกล่องจูน มีปรับ boost ไฟฟ้า มันก็จะทำให้การไหลของ boost เนี่ย
บูทไม่ไหล
ได้น้อยลง
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าคันนี้เป็น wastegate แยก เป็น HKS หัวจีบ มันก็จะปักลงพื้นอยู่นะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า
แล้วแต่ blow off valve
ไม่มีครับ ไม่ได้ใส่
อ๋อให้ใช้
ว่าอันนี้ใช้
ร้อนออกหน้าใบนะ
boost อยู่แค่ประมาณ 8 ปอนด์
อ๋อ
ซึ่งเทอร์โบเดิมติดรถพวกนั้น พวกรถใหญ่มันก็ใช้กันเท่าไหร่ 20-30 ปอนด์
โอ้ย 25 30ปอนด์
ใช่ก็เราก็มาใช้
อ๋อ
boost น้อยๆเพราะว่าแกมันค่อนข้างใหญ่ครับ ประมาณแบบนิ้วก้อยเราได้เลย
อ๋อ
ก็ให้มันออกหน้าใบไป
แหมไม่ธรรมดานะครับเนี่ยคาดว่าคันนี้นี่จะได้สักประมาณกี่แรงม้าครับ
ก็ตอนนี้ขอสัก120ตัวก็พอแล้วครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วคุณไบร์ท
เอาจริงๆครับเมื่อกี้คุณโต๊ดนั่งมา ประมาณกี่ม้าได้ จากที่เคยนั่งมา
อันนี้ จากเอาจากประสบการณ์ของผมนะผมเคยนั่งเครื่อง 3S 380ม้าครับของซิลิก้า
อืม
ผมถ้าเทียบคันนี้ผมว่าคันนี้น่าจะเหนือกว่านิดๆนะน่าจะประมาณ382ตัวผมว่า
พอเลิกเลย โอ้ย ปิดฝาโปรงเดี๋ยวมั้งเลิกคุยแล้ว
เฮ้ยคุณไบร์ท
เฮ้ย
แหมไม่ธรรมดาจริงๆแล้วเนี่ย
นี่ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้มีล้อโหลดท่อชุดโบ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ คันนี้ยังไม่มีกล่องจูนด้วย
อ๋อก็
ยังไม่มีกล่องจูน ไม่มีอะไรเลย เป็นวิ่งแบบดิบๆเลย ก็ เหมือนเราต้องขับให้เป็นอะว่าไม่แช่ไม่แช่ไม่ลากไม่อะไร ซึ่งถามว่ามันสนุกไหมมันก็ไม่สนุกหรอกแต่ว่า รอให้พร้อมกว่านี้เดี๋ยวก็จะมี
อ๋อแล้ว step ต่อไปของคันนี้คิดว่าจะทำอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะเป็นกล่องนะครับ กล่องจูนบ้านเรา ใบหนึ่งแล้วก็ boost ก็ให้มันอยู่ตอนนี้ใช้ boost อยู่ 0.3 บังคับจากหัว wastegate ก็คือคุมที่หัว wastegate เอา
อ๋อใช้ไอ้คลายสปริงเอาเนี่ย
ใช่ครับใช่ไล่ตัดสปริงเอา
อ๋อ
ผมก็ลองไล่ดูให้มันแต่ตอนนี้เหมือนยังมีปัญหาอยู่เหมือนอาจจะค่าสปริงอาจจะยังไม่พออะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือน เกียร์4เกียร์5พอเรากดหนักๆแล้ว boost มันตวัดขึ้น 0.5 เลย 0.5 0.6 เลยมันก็น่ากลัวสำหรับรถแบบเครื่องเดิมเซ็ตโบอะไรเงี้ย
โอ้แล้วจริงๆแล้วถ้ามีกล่องนี่ก็ขยับ boost ได้อีกหน่อยนะเพราะน้ำมันถึงอะไรถึง AF นิ่ง
ใช่ใช่ครับคือหลักๆสำคัญเลยก็คือพวก ค่า AF อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็กำลังอัดในเครื่องเพราะว่าตอนนี้สังเกตดูพวกวาล์วต่างๆอะไรพวกเนี้ยก็ เนี่ยครับอย่างพวกอันเนี้ย พวก PC วาล์วปกติมันจะเป็นวาล์ว one way valve เข้าอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ก็อุดเลย อุดฝั่งนี้แล้วอันเนี้ยทิ้งลงพื้น อันเนี้ยจริงๆก็ต้องเข้าท่อไอดีแต่ก็ทิ้งลงพื้นแล้วก็อุดไว้เพราะว่าเหมือนเราระบายไอเครื่องพวกแรงดันในเครื่องอะออกไปให้เยอะสุด
ก็คือตรงนี้คุณไบร์ทเอาท่อลงไปแล้วก็เอาพวกกระป๋องโค้กใส่ข้างล่าง
ไม่มีอะไม่มีกระป๋องอะไรเลย เออ แล้วก็พอสังเกตได้อย่างหนึ่งคือเหมือนเราอันนี้จากที่ผมลองถอดเองนะ
ครับ
คือตอนแรกอ่ะ PC วาไอ้เนี้ยตัวเนี้ยผมต่อเข้าอันนี้
อ่า
อันนี้ต่อเข้าอันเนี้ยแล้วลองไปซัดดู ปรากฏว่าควันมันโชยเลย
อ๋อก็คือไอ้น้ำมันเครื่องอ่ะมันเข้าไปในไอดีใช่ไหมคือแบบแรงดันมันเยอะจัดอ่ะ
ใช่ครับประมาณ
มันดันน้ำมันโค้งน้ำมันเครื่องทะลักเข้าไอดี
ใช่ใช่ครับประมาณอย่างนั้น
จน ไปเผาไหม้
ใช่ก็เลยปรึกษาใช่ครับก็เลยเหมือนไปปรึกษาพี่และหลายท่านเขาก็แนะนำว่าให้เอาอันเนี้ยท่อทิ้งไปเลย
มันก็อาจจะทำให้พวก AF มันไม่นิ่ง อ๋อ
แล้วก็อันเนี้ยก็ทิ้งไปแล้วก็อุดสองรูนี้ไว้
ต้องเอาไว้ดิคุณไว้ท่ออ่ะ
ไอ้ยท่อไม่ทิ้งครับหมายถึงว่า
อ๋อเออ
ทิ้งแรงดันลงไป
อ๋อก็คายไอไปข้างล่างแทน
อ่า ใช่ใช่แล้วก็สังเกตเลยก็คือเหมือนลมที่มันดันก้านวัดเนี่ยมันน้อยลง
อ๋อ
ผมอันนี้จากที่ผมสังเกตนะทีแรกอะยังไม่อุดอะมันโอ้โห สตาร์ทเนี่ยแรงดันเนี่ยขึ้นตรงเนี้ยเยอะมาก
อ๋อ
แต่เป็นแค่ลมนะไม่มีแบบไอควันขาวๆอะไร
อ๋อเหมือนกับว่าพอมันมีเทอร์โบแล้วกำลังอัดในเครื่องมันก็สูงมาก
แล้วก็ ใช่ครับใช่ผมก็จริงๆก็ ไม่ได้ให้ใครทำเพราะว่าเราก็ ใช้หลักการทั่วไปของการเซตเทอร์โบอะไรเงี้ยครับก็ขึ้นเอง
อ๋อ
ใช่
สวัสดีครับ
ครับ
สะดุดตากับเทอร์โบ
ครับ
<laughs> ขอดูหน่อย
อ๋อครับพี่
ว้าว
ตอบตอบ
ไม่เป็นไร run เลย
อ๋อ
โซฟา
ไหนเป็นไงบ้างครับพี่
ครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
อ่ะแม่ รถคุณไบค์นี่ไม่ธรรมดาจริง
ใช่ครับ
ๆเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ เนี่ยมีพี่ๆตำรวจมาคอยดูแลเรา
อืม
อบอุ่นรู้สึกอบอุ่น
อ่า
โอ้โห
แหมแก๊งเมื่อกี้ดูท่าทางตื่นเต้นกันใหญ่ครับหลังจากเห็นรถคุณไบค์ไปแล้ว
โอ้โหตื่นเต้นดิ วิบวับเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
วิบวับเลย
อะไรวิบวับนะครับคุณไบค์
เนี่ยไฟเนี่ยดังกินโดนัทเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหนี่พอวอลเกอร์นี่
เฮ้ยพาวเวอร์เกอร์นี่ว่า ไอ้เหี้ยใครไม่ให้ที่จอดพอกูวะ
<laughs> พอกวนมาสองรอบแล้ววนโชว์รถหน่อย
เออ ไอ้เหี้ยใครบอกพอตายแล้วเนี่ยขับมานี่มาอยู่ไทย
อ๋อจริงๆเขาแอบมาอยู่ไทยนี่เอง
เออ แอบมาอยู่ไทยแอบมาอยู่ไทย อันนี้คุณโต๊ะจะมีอะไรถามผมไหมครับ
แหมรู้สึกไงบ้างครับที่คนกลุ่มเมื่อกี้มาตื่นเต้นกับคุณไบร์ทใหญ่เลย
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่ารถสีเรารถโดดเด่นไง เพราะวันนี้เอาคันนี้มาก็รู้สึก
อืม
โดดเด่นหน่อย
อ๋อเฮ้ยนี่เฉือนหลงหรือเปล่าเนี่ยคันนี้
ไม่ใช่หรอก จำได้เลยคันนี้ได้อยู่ แม่รถแรงเยอะ
แหม ใครใครมาเขาก็ต้องตกใจนะว่าเทอร์โบใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับวิ่งไม่ได้เรื่องเฮียอะไรเลย
ถ้าผมสงสัยอย่างนึงครับแล้วเทอร์โบขนาดนี้คุณไบร์ทปิดฝากระโปรงยังไงครับเนี่ย
ครับ นี่ฮะเห็นไหม
เฮ้ย
เห็นอะไรไหม
เฮ้ย
เห็นอะไรไหมครับ
อันนี้ที่คุณไบร์ทบอกเป็นที่ระบายความร้อนนี่ใช่ไหม
อ๋อจริงๆเป็นอินเตอร์น้ำ ถ้าหน้าฝนนี่กลายเป็นอินเตอร์น้ำเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่
แสดงว่าเทอร์โบคุณไบร์ทนี่ไม่ต้องมีน้ำมาเลี้ยงไม่มีอะไรเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่า
อ๋อ
อย่างที่บอกตอนแรกถ้าฝนตกน้ำลงเนี่ย เนี่ยลองมาดูเนี่ยครับลองมาดู
อ่า
เนี่ยน้ำมันจะลงปุ๊บเนี่ยเห็นสีอันนี้ไหมมันจะไหลลงไปนู่น
อ๋อก็คือ
ทำให้อุณหภูมิไอดีเนี่ยเย็น
อ๋อจริงๆที่คุณไบร์ท slope ลงไปเงี้ยเพื่อให้น้ำมัน
ถูกต้องใช่ใช่
ไหลลงไปอ๋อถ้าของเดิมๆมันจะตรงๆเฉยๆอ่ะ
ของเดิมไม่มีเจาะ
อ๋อ
ไม่มีอินเตอร์น้ำอันนี้
อ๋อ
เออ
คือมันจะเป็นเทคโนโลยีคล้ายๆกับพวกซูบารุพวกอะไรพวกนี้อะที่เขาคุยกันว่า
ใช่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 ครับ
อ๋อจริงๆระบบมันเป็นอย่างนี้
แล้วก็มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็น อากาศพลศาสตร์ของตัวรถด้วย
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยเราสังเกตไหมว่าจมูกเนี่ยลมจะเข้าปุ๊บมันจะกดให้สองล้อหน้าเนี่ย
อ่ะ
แตะพื้นได้เยอะขึ้น
อ๋อสองล้อหน้าเนี่ย
ใช่เห็นไหม
อ๋อ
มันจะทำให้หน้ายาวตรงนี้สัมผัสพื้นเยอะขึ้นจากเวลาเราวิ่ง260 170เนี่ย มันจะเห็นผลได้เยอะมาก
อ๋อ ความรู้ใหม่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็ หลักๆก็ไม่มีอะไรก็ เดิมๆ ก็มีเดินท่อเลส2 นิ้วออก2 นิ้วครึ่ง แล้วก็ไม่มีอะไรช่วงล่างก็โช้คเดิมตัดสปริง
อ๋อ
เฮ้ย เสี้ยนเลย
อ่าเมื่อกี้ถ้าคุณไบร์ทตามไปนี่ไม่ได้แจ้งเกิดนะสองอันเนี้ย
เราไม่ได้เกิดเลย
เฮ้ย
แล้วก็ วันนี้เอามา run-in ครับมาลองวิ่งดู
อ๋อ
คุณโต๊ะนั่งแล้วรู้สึกไงบ้างเอาตรงๆเลย ไม่เอาแบบแดก 350ม้าอะไรไม่เอาแล้ว
<laughs> ผมมองว่า คือโดยส่วนตัวนะครับ คือผมต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนนะผมไม่ค่อยชอบรถเทอร์โบเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าในส่วนของอัตราเร่งอะความ smooth มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ครับเหมือนตอนแรกๆเราวิ่งไปมันก็ไม่ค่อยมีแรงพอติด boost ปุ๊บมันก็ฟาดล้อฟรีเงี้ยรถก็จะส่ายเงี้ยครับ
อ๋อ
ผมรู้สึกว่ามันขับยากมันขับไม่ smooth ครับแต่พอรถคุณไบค์เนี่ยมีเป็นรถที่มีกำลังอัด แล้วก็ไม่ได้โหน boost เยอะมาก มันก็เลยมีกำลังอัดอะช่วยให้รถวิ่งในรอบต้นได้ดี แล้วรอบกลางปลาย boost มันก็ค่อยๆติดค่อยๆติดกว่า boost จะเต็มเนี่ยมันก็ ไม่ได้กระชากอ่ะ มันก็ขึ้น smooth smooth
อืม
แต่ถ้าพูดตามหลักที่เขาคุยกันก็อาจจะบอกว่ามันมี power band ให้ใช้เยอะกว่า
ใช่ครับใช่
แล้วกราฟอ่ะมันก็จะขึ้นแบบ smooth กว่าไม่ได้ชันมาก
ใช่
กราฟของแรงม้า
เหมือนอารมณ์เหมือนประมาณเรา คือเครื่องเดิมอ่ะมันก็วิ่งดีอยู่แล้ววิ่งดีระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่า
อ่า
เหมือนเราแบบ สมมุติอัตราเร่ง0 ถึง 180เนี่ยมันค่อนข้างแบบยาวนานมากกว่าเราจะไปถึงจุดนั้น อาจจะลาก เกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยแทบจะชนทุกเกียร์เลยแล้วมันจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งจากที่ผมลองขับมาเนี่ย
อ่า
คือถ้ารถ NA เดิมๆเนี่ยถ้าไล่ท่อไม่ถูกวิธีอั้นไปโล่งไปเนี่ย แม่ง แบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันก็จะไปความเร็วจะลดลงในช่วงหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าถ้าสมมุติเราแปะเทอร์โบลงไปเนี่ยเหมือน มันมีให้เราใช้ทุกช่วงรอบคราวนี้ตัวแปรมันเหมือนจะไปอยู่ที่เทอร์โบ
อ่า
ว่ามันจะแบบ เฮ้ยเราอยากให้ต้นมา เราก็ใช้โบเล็ก เราอยากให้ปลายมาเราก็โบใหญ่หน่อยแต่ก็อาจจะเสียต้นก็คือต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน
อ่า ใช่แต่ผมคิดว่าพอรถมันมีกำลังอัดอยู่แล้วอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้โบเล็กแล้วเพราะรอบต้นอ่ะมันวิ่งได้ดี
ส่วนตัวผมนะ ใช่ครับใช่ใช่ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่า step รถคันนี้อนาคตรถกำลังอัดลงหรือว่าทำเกี่ยวกับเครื่องให้เหนียวขึ้นอย่างเงี้ย boost ที่ใช้อาจจะต้องเพิ่มขึ้น
แล้วเทอร์โบ
เพื่อมาให้ทดแทนกำลังอัดที่เสียไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
เทอร์โบอาจจะต้องเล็กลงหน่อยเพื่อให้รอบต้นได้ไงถ้ารถกำลังอัด
ใช่ใช่ครับอาจจะไม่ได้เปลี่ยนทั้งเทอร์โบอาจจะเปลี่ยนแค่โครงหลัง อาจจะรีดให้เป็นเบอร์เล็กลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เพื่อช่วยตอบสนองให้มันดีขึ้นแต่ตอนนี้ผม อันนี้ก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่มีกล่องจูนมันก็คือถามว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงกับการที่พวก ลูกแตกสลักลูกอะไรพวกนี้แตก มันก็ เหมือนกำลังอัดในเครื่องมันสูงขึ้นกำลังอัดในห้องจุดระเบิดมันมากขึ้นก็แล้วลูกมันเป็นลูกที่ standard อยู่แล้ว มันก็เลยเหมือนความเสี่ยงมันจะเพิ่มขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าเราเหมือนเรารู้จัก ใช้รู้จักเหมือน รู้จักจะขับมันอย่างเงี้ยมันก็เหมือนว่า โอกาสพังก็จะน้อยลง แต่คันนี้ตั้งแต่ขึ้นโบมาเนี่ยขับยังไม่ถึง100 โลเลย
เฮ้ยหมายถึงน้ำหนักคนขับแล้ว
ใช่ใช่ ครับ
เฮ้ย
ก็คือเหมือนว่าวันนี้ก็เหมือนเอามา run-in ในตัว
อ๋อ
ทั้งแหวนด้วยเครื่องด้วยที่ overhaul ไปแล้วก็ run-in ให้มันครบระบบหรือว่าดูว่าวิ่งใช้งานเนี่ยมันวิ่งได้ไหม หรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านี่ก็ลองวิ่งมาจากอยุธยามานี่ก็ประมาณ 60-70 โลก็ยังก็ปกติดีครับไม่มีอะไร แต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งคือทีแรกอ่ะใช้หัวฉีดใหญ่แล้วใช้ E85 ปรากฏว่าหาน้ำมัน E85 ตั้งแต่อยุธยาเนี่ยยันมาโอ้ยปทุมอะไรเนี่ย ไม่มี 85 เลย ก็เลยต้องเติม E20 มาปรากฏว่า เหมือนเราอาจจะใช้หัวฉีดที่ใหญ่ไปแล้วก็ตั้งค่า regulate ที่มันสูงไปมันก็เหมือนทำให้รถมันสะอึกมันแบบมั
อ๋อเหมือนน้ำมันท่วมอะ
นเด้าอ่ะ แต่ว่ารู้สึกได้ว่าเหมือนรอบปลายที่ติด boost เนี่ยมันดีขึ้นเสียงเครื่องไม่แห้ง อันนี้คือเป็นแบบวิธีสังเกตแบบบ้านๆเลยจับความรู้สึกเอาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าอุ่นใจต้องมีกล่องจูนถึงจะอุ่นใจกว่า
อ๋อ อ๋อ โอ้ยก็คันนี้มีกล่องจูนก็ขับสนุกกันนะ
ใช่ว่า ในอัตรา boost สัก 0.3 0.4 0.5 เนี่ยผมว่าถ้ามีกล่องอุ่นใจสักใบนึงเนี่ย สบาย สบายแน่
สงสัยต้องไปเจอนะ MT Real Time
ใครอะ
ที่บอกไง
เออ เพราะว่าเหมือนยังไงดี พื้นฐานรถ NA อะนะมันพอเราแปะเทอร์โบเข้าไปมันก็มีตัวแปรที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ต้องเหมือนเพิ่มปัจจัยหลักที่มันต้องไปด้วยกันให้ได้ มันถึงจะใช้งานแบบสมบูรณ์แล้วก็สนุกครับนี่ก็เอาตรงก็จากที่พี่โต๊นั่งมาหรือว่าขับมาเนี่ยไม่ได้กดคันเร่งแบบ 100% เลยเพราะว่าใจหนึ่งกลัว boost เกินกลัว น้ำมันไม่รู้ขาดเกินบางหนายังไงอันเนี้ยกลัวเหมือนกันก็กดคันเร่ง 50-60% ไป ก็ ถ้าความรู้สึกพี่โต๊ดบอกว่าดึงยาวก็โอเคครับเพราะว่า ถ้าเทียบจากเครื่องเดิมเนี่ยก็ถือว่าคนละเรื่องเลยหนังคนละม้วน ครับ
อ๋อ สมมติว่าเทียบอัตราแรงม้าที่ได้ต่อเม็ดเงินที่ลงไปอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ผมว่าอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับบางทีถ้าเราไปทำฝาทำวาล์วจูนกล่อง stand อะไรเงี้ยหมดเยอะกว่าเซตโบ
อ่าใช่ครับ
step นี้อีกนะ
ใช่ใช่เหมือน
แล้วแรงม้าก็อาจจะไม่ได้เท่านี้
ใช่ใช่ก็คือสมมุติว่าเราต้องการขับ NA ให้สนุกโดยที่เราอยู่เครื่องเดิมเนี่ยก็ต้องทำใจว่ามันก็สนุกขึ้น
อ่า
ในความเป็นเครื่องเดิมมันแต่ไม่ใช่ว่า สมมุติว่าผมยกตัวอย่างว่าสมมติเราจะเอาเครื่อง 4AFE เนี่ยทำให้เหมือน 4AGE 20 วาล์วเนี่ย เม็ดเงินที่ลงทุนไปเนี่ยผมว่ามันเผลอๆอาจจะซื้อ 20 วาล์วได้ตัวหนึ่งเลย
ใช่ก็อันนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นการทดลอง
ใช่ แต่อันนั้นก็คือแล้วแต่คนชอบบางคนชอบแช่ชอบอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราอันนี้เหมือนเราแรงทางลัดก็คือ โบะแปะแม่งเลย อัตราเร่งอาจจะวิ่งพอๆกับ หรืออาจจะด้อยกว่า 20 วาล์วฝาดำไม่มากไม่น้อยแต่ถ้าวิ่งกันเนี่ยก็คิดว่าวิ่งกันได้อยู่
โอเค
มีอะไรถามผมอีกไหมคุณโต๊ด
เราไปดูเพื่อนๆบน Rest Area กันดีกว่า
ได้ แล้วว่าก่อนไปดูเดี๋ยวรอคุณโน้ตดีกว่า แล้วคุณโน้ตนี่รู้สึกจะช้ามากเลย
ไฮบาร์8
โอ้ย
ใช่
แล้วคันนี้จูนจบประมาณกี่ร้อยม้าพี่
440กว่าม้า
โอ้ไม่ธรรมดาเลยพี่
เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องรถเนี่ยถ้าไม่มีพ่อนี่ก็คือคงจะไม่มาถึงวันนี้ได้เลยครับใช่ ต้องอวยพ่อนิดนึงนะ เพราะว่ากำเนิดจากพ่อจริงครับ
ไหน
ก็วิ่ง run แรกอยู่ 13.7 ครับ run ที่สองตอนแล้วก็ run ที่สองก็ 13.7 เหมือนกันครับ
ผมคุยกับเขาไว้ว่าคันนี้400กว่าม้า